ค่ะ ที่นี่คือคุกคาเฟ่นะคะ เป็นอีกที่หนึ่งที่เป็นแลนด์มาร์คของเขื่อนลำตะคองเลยนะคะ สามารถมองเห็นวิวเขื่อนได้สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ แถมยังเห็นวิวมอเตอร์เวย์ด้วยนะคะ ซึ่งสวยงามมากๆเลยค่ะ บรรยากาศฟินสุดๆเลยค่ะ มองเห็นทุ่งกังหันลมด้วยนะคะ ใครที่ขับรถหรือเดินทางมาเหนื่อยๆนะคะ มาแวะพักทานกาแฟทานอาหารว่างที่นี่ได้เลยนะคะ คุกคาเฟ่สาขาเขาเขื่อนลั่นค่ะ สามารถแวะเข้ามาจากมิตรภาพเพียงแค่หนึ่งกิโลกว่าๆนะคะ สามารถแวะเข้ามาได้เลยค่ะ คาเฟ่หลักร้อยวิวหลักล้านเลยค่ะเพื่อนๆ ใครไปไม่ถูกตามเจี๊ยบมาได้เลยนะคะค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เจี๊ยบอยู่มิตรภาพขาออกนะคะ เราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปก่อนถึงเทศบาลสีคิ้วนะคะ หนึ่งซอยค่ะ เลี้ยวซ้ายเข้าไปประมาณ ห้าร้อย เมตรค่ะ ค่ะ เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยค่ะ ก็จะมีประตูรั้วสีขาวๆนะคะ จุดสังเกตจะเป็นซอยนี้นะคะค่ะ เจอทางแยกซ้ายก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปได้เลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เป็นจุดชมวิว เป็นคุกคาเฟ่อีกที่หนึ่งนะคะ เรือนจำกลางเรือนจำเขาเขื่อนลั่นค่ะ จุดชมวิวเนี่ยค่ะ อันซีนของลำตะคองเลย เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชม จุดชมวิว ที่นี่เป็นคาเฟ่ของเรือนจำกลางคลองไผ่นะคะเพื่อนๆ ไหน เออ รถน่ารัก ขึ้นไปขับหน่อยสิลูกโอ้โห
มาลงมา มาลงมาลูกมา
นี่ไง เรือนจำกลางคลองไผ่
พวงกุญแจนั่นน่ะ
จุดชมวิวของที่นี่ อุ้ย เนี่ยค่ะ เป็นจุดชมวิว
พักโทษใช่ไหมน่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
นู่นมองเห็นเขื่อนลำตะคองสุดลูกหูลูกตาเลย สวยเนาะ
วิวลำตะคอง
ดูที่สุด คาเฟ่หลักร้อยวิวหลักล้าน อุ้ยเห็นกังหันลมด้วย สวยมาก เห็นทางด่วนด้วย โอ้โห วิวนี้สุดๆ คอปเตอร์เป็นไง
ทางด่วน มอเตอร์เวย์
เห็นมอเตอร์เวย์
แม่
ขอถ่ายรูป มอเตอร์เวย์สวยมากๆ
ด้านโน้นจะเป็นสันสันเขื่อนลำตะคอง
เป็นทิวเขา
อ่าเป็นสันเขื่อนเลยด้านโน้นน่ะ
สวยค่ะ ดูหมอกมาจากทางบนเขา
เอ้าทำไมตรงนี้มันไม่มีหมอก
ไหนตรงนี้เป็นน้ำไงลูก หมอกจะขึ้นตรงตรงที่มีต้นไม้
ปล่อยออกซิเจน
ใช่ ไปค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเจ๊จะพาเข้าไปดูในคาเฟ่ว่ามีอะไรน่าทานบ้าง อุ้ยมีเบเกอรี่อ่ะน่าทานมากๆเลย คอปเตอร์กินไหมลูก น่าทานมากๆเพื่อนๆดูสิ คอปเตอร์เอาอะไรบ้างครับ เอาไหม เนี่ย มีฝอยทองที่เตอร์ชอบด้วย เอาอันไหน อันนั้นเป็นวุ้น อันนี้ชิ้นหนึ่งค่ะ ไปไปเดี๋ยวไปนั่งตรงนู้น คดีอะไรเอ่ย แอบมีกิ๊กเมียจับได้ <laughs> คดีแอบแอบมีกิ๊กเมียจับได้
ฝั่งนี้คดีอะไรแม่
อ่านสิลูก แอบมีกิ๊กเมียจับได้ ทอฟฟี่เหมือนกัน
ไม่ใช่เป็ด
แต่สาขานี้
ก็เขาว่าเป็ดไอ้นั่น
นก
นกไข่ขวด
หืม นกฟลามิงโก้
คดีแอบมีกิ๊กเมีย จับได้ คดีเดียวกัน คดีอะไรคดีนี้
คดีอะไรครับ
ชายหลายใจ
เฮ้ยคดีชายหลายใจชายคนนี้นะครับหลายใจ ไป เนี่ยค่ะ ตอนเย็นๆนะคะ เราก็มาเดินเล่น
อุ้ยมีรถตุ๊กตุ๊กด้วย
ชมเขื่อนลำตะคองกัน
แม่ดู แม่ดูมีรถตุ๊กตุ๊กด้วย
ไหนรถตุ๊กๆโอ้เยอะเลย
นั่นน่ะ
ตรงนั้นมีร้านอาหารด้วย
ไหว้พระก่อนไหว้พระก่อน ไหว้พระก่อน
เนี่ยค่ะ
ปักหมุดแล้ว
เนี่ยค่ะ
ปักหมุดแล้ว
ไหน ปักหมุดม้าทั่วม้าทั่วภาษาโคราชม้าทั่วม้าทั่วเรือนจำกลางคลองไผ่จ้ะ นู่นวิวสวยมากๆเพื่อนๆขอถ่ายรูปหน่อย
อย่ามั่ว อย่ามั่วอย่าบอก
ไปค่ะ ดูดิคะ ต้นไม้ของที่นี่ กิ่งใบเกิดจากฝีมือของนักโทษนะคะ
โทษที่ใกล้จะได้
นักโทษที่ที่ใกล้จะพ้นโทษแล้วคือปฏิบัติความดีก็คือมาฝึกอาชีพนะคะ
บัตรอะไรดี
ปฏิบัติดี ก็คือมาฝึกอาชีพค่ะ โซนนู้นจะเป็นโซนอาหารนะคะ Cook and Food นะคะ เรือนจำกลางคลองไผ่ก็จะมีอาหารไว้บริการนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวชมนะคะ เอ้ย ตรงนี้ ดูดิรถ ไปเดี๋ยวจะขับรถพาไป จะไปไหนก็ไปกัน โอ้โห ไปค่ะ คอปเตอร์ไปไหน คอปเตอร์จะไปไหนขับแท็กซี่เหรอ คอปเตอร์ขับแท็กซี่ อุ้ยมีสามล้อด้วย วิวตรงนี้สวยเนาะมองเห็นไอ้นี่เลยเนาะ มองเห็นทางด่วนมอเตอร์เวย์เลยเนาะ
เออลานลานหญ้าไม่ข้ามต้องเดินตามทางลูก
ตรงนี้เขาขายอาหาร โอ้ยฝนมาอีกแล้ว ฝนตกอีกแล้วค่ะ เนี่ยค่ะวิวนี้สวยมากๆเลย มองเห็นกังหันลมด้วย เห็นกังหันลมด้วยค่ะ มอเตอร์เวย์แล้วก็มองเห็นกังหันลมค่ะ แล้วก็เห็นวิวเขื่อนลำตะคองนะคะ ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งเช็คอินที่ไม่ควรพลาดนะคะ เข้ามาจากถนนมิตรภาพประมาณห้าร้อยเมตรค่ะ เอ่อ เข้ามาไม่ไกลนะคะเพื่อนๆ เข้ามาแค่ห้าร้อยเมตรเอง เป็น Cook and Cafe at เขาเขื่อนลั่น ค่ะ เป็นของเรือนจำคลองไผ่นะคะ ไปคอปเตอร์ฝนลงแล้ว สามารถมาเดินเล่นชิลๆตอนเย็นๆมาชมวิวได้นะคะ ตรงนี้เลย มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่นะคะ เป็นแลนด์มาร์คที่ใหม่ที่น่ามาเที่ยวมาก แล้วก็เป็นจุดชมวิวที่วิวหลักล้านเลยค่ะ สวยมากๆค่ะ เห็นเขื่อนลำตะคอง เห็น มอเตอร์เวย์นะคะ สวยมากๆค่ะ เห็นกังหันลมด้วยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เจ๊ยบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ หากชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe หรือกดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้กับช่องลูกเจี๊ยบพาเที่ยวด้วยนะคะ ไปทุกที่ที่มีทางค่ะ เจอกันคลิปถัดไปนะคะ ตามเจี๊ยบไปนะคะ